อู้ ยู ซี ฟรี จริงๆก็ไม่ได้ฟรีหรอกเพราะผมก็เติมไปแต่ก็เออนั่นแหละนะ <laughs> อย่าลืมเติมจากร้านด้านซ้ายล่างของผมด้วยนะครับอีอี Summer Claw Machine อย่างนั้นเหรอ ชุดก็ดูน่าสนใจดีนี่ ชุดกินเกียร์นี่ผมชอบมากเลย ราคาก็ดูไม่แรงดีด้วยนี่ มีอะไรให้ทำบ้างนะ เอาเหรียญไปแลกเหรอร้อยเก้าแปดเลยเหรอแพงจังฟ้าอ่ะอ่ะลอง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 เป็นพิธีสักหน่อย เป็นพิธีสักหน่อย โอ้นั่นอะไรอ่ะโอ้ไก่หกร้อยเลยเหรอโอ้ว้าวสุ่มทีละเจ็ดสิบห้า จอกแจ๊ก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 แต่เหรียญดูได้น้อยมากเลยนะ น้อยมาก อันนี้คืออะไร randomly receive ก็คือตอนไหนเนี่ยเราจะสุ่มได้ตอนไหนอ๋อถ้าเกิดเราจับได้กล่องที่มันดูเหมือนเป็นกล่องสมบัตินั่นนะมีโอกาสที่จะได้รับของดีสินะแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นกล่องแปลว่าเราไม่ได้รับของดี สิบรอบก็ได้อะ ดูเชิงก่อนดูเชิงเฮ้ย อ๋อแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่ากล่องของดี นะผมสามารถดูได้เลยว่าผมได้กี่เหรียญเนี่ยจากด้านบน
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี
หรือจะเอาหัวดีเอ้ยเอาหัวก็ได้วะชุดไม่ต้องก็ได้เอาหัวก็ได้ชุดน่าจะมีอีกหลายอันที่สามารถมาทดแทนได้ ขอหัวก่อนละกันครับงานนี้ แน่ มันมีสิทธิ์สุ่มได้เลยป่ะเนี่ยอยากรู้มาก นั้นเราลองกดสคริปต์เลยละกัน สคริปต์อืม สคริปต์สคริปต์ โอ้อันนี้น่าสนใจอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี โอ้ ทีนี้เราก็แค่แลกหัวสินะมันคือแผนของผมอยู่แล้วผมรู้ไงผมจะได้ชุดเออผมก็เลยแบบเล็งเล็งหัวไว้ไงเออใช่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  ใช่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  และแม่งได้แค่สามชิ้นด้วยนะเหมือนมันรู้ <laughs> วู้แลกครับแลกครับแลกครับ yeah very nice <laughs> ชุดกินเกียนอีกหนึ่งอันในคอลเลกชัน <laughs> อย่างชอบเลย <laughs> ไหนๆเดี๋ยวมาดูดวงกับกล่องอื่นๆบ้างดีกว่าแบบรายวันดูซิจะมีอะไรหลุดออกมาบ้างไหม โอ้อย่างงี้กันล่ะ <laughs> สิบ ยู ซี สิบ ยู ซี อ่ะสิบ ยู ซี อ่ะสิบ U เอ้ยไม่มีรายวันด้วยเหรอ เอ้าไม่มีรายวันด้วยนี่หว่าแม่งหลอกกันลุงก็โอเคนะโอเคโอเคโอเคแหละเย่